ชิ้นงานที่สองนะคะ เป็นชิ้นงานพับนกแก้วนะคะ ชิ้นงานชิ้นนี้คุณครูสามารถ จัดทำเป็น สื่อการเรียนการสอนในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของสีนะคะ สีตามวันนะคะคำศัพท์ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นงานพับสามมิตินะคะ ซึ่งคุณครูสามารถนำไปต่อยอดแล้วก็ตกแต่งห้องเรียนนะคะ ได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้ ส่วนไซส์ส่วนขนาดนะคะ คุณครูมดกำหนดไว้ไซส์อยู่ที่ตัวนี้ สามสิบเก้าคูณสามสิบเก้า นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่คุณครูต้องการนะคะ ต้องการให้นะคะ ตัวเล็กลงกว่านี้หรือตัวใหญ่กว่านี้นะคะ เราเพิ่มนะคะให้เป็นกระดาษด้านเท่านะคะ ด้านเท่า นะคะ สมมุติว่าเราใช้ที่ สามสิบ ก็จะเป็น สามสิบคูณสามสิบ ยี่สิบคูณยี่สิบ นะคะ หรือ สิบห้าคูณสิบห้า นะคะ ขึ้นอยู่กับ ขนาดที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยนะคะ กระดาษที่ใช้วันนี้เป็นกระดาษสองหน้านะคะ ขนาด สามสิบเก้าคูณสามสิบเก้า เซนติเมตรค่ะ แล้วก็เป็นตาการ์ตูนแบบนี้นะคะ ตาการ์ตูนแล้วก็กระดาษสำหรับตกแต่งนะคะ กรรไกรนะคะ กรรไกรแล้วก็ปากกาเคมี กาวลาเทกนะคะ เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยนะคะ คุณครูพับมุมนะคะ มุมทั้งสองด้าน แบบนี้เลยนะคะ พับให้ได้สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้นเปิดออกค่ะ เปิดออก แบบนี้เลย พับเข้า จะมีวิธีพับที่เป็นภาพนิ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอาลงให้ คุณครูสามารถพิมพ์งานออกมาแล้วก็ พับตามได้เลย ส่วนขนาดนะคะ ต้องการ เล็กต้องการใหญ่มากน้อยแค่ไหนขยายได้เลยค่ะ ขอให้เป็นนะคะ ขอให้เป็นด้านเท่า อ่า ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ ด้านหลังแบบนี้พับลงค่ะ พับลงนะคะ จากนั้นก็ พับมุมเข้ามาแบบนี้นะคะ ในกรณีที่เราทำงานพับนะคะ หัวใจของงานพับก็คือไม่ให้กระดาษยับนะคะ ในลักษณะแบบนี้จากนั้น หมุนกลับเข้าหาตัวเองค่ะ เปิดนะคะ เปิดมุมออกมาแบบนี้เลย ตรงนี้จะยากนิดนิดนึงนะคะ ถ้าท่านไหนไม่เข้าใจก็ทักมาถาม หรือว่าดูจากตัววิธีพับที่เอาลงให้นะคะ แบบนี้ เปิดนะคะ เปิดมุมนี้ อ่า แล้วก็พับตามมุมแบบนี้นะคะ ดันให้ยุบลง ดันให้ยุบลง แล้วก็พับขึ้นนะคะ เพื่อเราจะทำเป็นส่วนขาของนกนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนขาของตัวนกนะคะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ พับเข้าไป พับกลับเข้ามานะคะ เราให้ปลายชิดกับตรงรอยขาของมันนะคะ แล้วก็พับกลับเข้ามาอีกหนึ่งครั้ง แบบนี้นะคะ พับกลับออกมาหนึ่งครั้ง จากนั้นพับครึ่งค่ะ พับครึ่งนะคะ จัดกระดาษให้เท่าๆกัน ก็จะได้ในส่วนที่เป็นตัวนกนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการทำปากนกนะคะ คุณครูแค่กดนะคะ ยุบเข้าไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูมาทวนให้อีกหนึ่งครั้ง กดนะคะ ยุบเข้าไปนะคะ กดยุบเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาในลักษณะนี้เลยค่ะ ง่ายไหมคะ หรือว่าง่ายเกินไป เราสามารถตกแต่งนะคะ ตกแต่งในส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นมาได้เลย ได้ละ จะได้มีความน่ารัก สีสันสดใส นกแก้วมาคอนะคะ ก็ต้องเป็นนกที่มีสีสันสดใสน่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้เลย ตานะคะ เราใช้เป็นตาการ์ตูนแบบนี้เลยนะคะใช้ปากกาเคมีเพิ่มความมีมิตินิดนึงนะคะ จากนั้นคุณครูสามารถตกแต่งปีกนะคะ ทำเป็นปีกนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ในรูปแบบได้หลายรูปแบบได้หลายชั้นได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณครูจะออกแบบนะคะ ว่าต้องการให้ปีกของ นกตัวนี้เป็นแบบไหนคุณครูสามารถนำไปต่อยอดนะคะ แล้วก็ปรับปรุงผลงานนะคะ เป็นป้ายนิเทศ สื่อการเรียนการสอนตรงตามหน่วยการเรียนนะคะ เพื่อพัฒนาผู้เรียนนะคะครูมดหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่างานพับออริกามิทั้งสองชุดนะคะ จะส่งผลนะคะ ส่งเสริมพัฒนาการเด็กนะคะ เพื่อให้คุณครูสร้างสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน แล้วก็นำไปปรับใช้นะคะ ตามบริบทนะคะ ตามบริบทของผู้เรียนนะคะ แล้วก็ตามวัตถุประสงค์นะคะ ในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูมดขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ โอกาสหน้านะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้พบกันแล้วก็ผลิตสื่อสวยๆร่วมกันอีกต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณและก็สวัสดีทุกๆท่านค่ะ